สวัสดีครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีนักเรียนเราที่เขาถามถึงกระแสการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะครับเพราะเขาก็มองว่าอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นสังคมของผู้สูงอายุนะ aging society นะเราควรที่จะลงทุนในอะไรดีแว่นตาดีไหมนะครับเขาก็ขอความเห็น โดยส่วนตัวนะครับผมก็มองว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามันจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ ธุรกิจที่ยังไงจะต้องมีความต้องการเพิ่มขึ้นแน่นอนเติบโตแน่นอนเนี่ยก็คือเรื่องของ healthcare แหละซึ่งอันนี้มันก็ความเห็นของผมกับความเห็นของคนอื่นๆทั่วไปเนี่ยมันก็เห็นตรงกันนะครับส่วนเรื่องแว่นตาเนี่ยผมว่าแว่นตาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใช้เฉพาะผู้สูงอายุแล้วนะครับณปัจจุบันนี้แว่นตาเนี่ยมันก็ใช้กันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งแต่ดูจอดูมือถืออะไรเด็กหลายคนเนี่ยก็เริ่มใส่แว่นแล้วนะครับและดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเกิดว่าคนแก่เยอะขึ้นแปลว่าคนจะใส่แว่นเยอะขึ้นนะเพราะปัจจุบันมันก็ใส่เยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นไอ้ประเด็นเรื่องธุรกิจแว่นเนี่ยผมเฉยๆนะครับแต่ธุรกิจพวกที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอื่นๆนะในพวกการดูแลสุขภาพในกรณีที่แบบอายุเริ่มสูงขึ้นเนี่ย expenditure หรือว่าการใช้จ่ายใน sector กลุ่มนี้เนี่ยผมก็มองว่ายังไงมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ผมมีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจที่รองรับ aging society นะครับแล้วดังนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปดูหุ้นในต่างประเทศในประเทศที่คนผู้สูงอายุเนี่ยเขาเยอะกว่าเราอย่างเช่นในญี่ปุ่นในอเมริกาซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยสัดส่วนของคนที่อายุเกินหกสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะใน ยู เอส เนี่ยน่าจะประมาณสิบหกกว่าในขณะที่ประเทศไทยยังอยู่ประมาณสิบสองนะครับผมก็เคยไปดูแหละว่าธุรกิจแบบบ้านพักคนชรา work ไหมมีหุ้นไหมในญี่ปุ่นใน ยู เอส อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบ่งตามธุรกิจเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะครับว่าเท่าที่ไปเจอมาเท่าที่สังเกตมาเนี่ยอันไหนมัน work หรืออันไหนมันไม่ work บ้างนะครับเริ่มจากไอ้บ้านพักคนชราก่อนนะจริงๆในตอนแรกเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าบ้านพักคนชราเนี่ยมันน่าจะ work แน่นอนเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดูแล้วยังไงมันก็จำเป็นถูกไหมถ้าเกิดว่าเขาผู้สูงอายุที่อายุเยอะแล้วเริ่มดูแลตัวเองไม่ได้ก็อาจจะไปอยู่ในบ้านพักคนชรานะครับและดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ย demand มันน่าจะมีนะความต้องการน่าจะมีน่าจะ work น่าจะมีกำไรแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือว่าแปลกใจมากเลยว่าธุรกิจที่เป็นกลุ่มบ้านพักคนชราพวกคนที่ทำธุรกิจเป็น operator อันนี้เนี่ย ไม่เคย work แล้วก็ไม่ work ทั้งในญี่ปุ่นและไม่ work ทั้งใน ยู เอส ด้วยนะบริษัทมันไม่ค่อยจะมีกำไรกันนะครับหลายบริษัทที่ผมไปดูก็คือโอเคแหละรายได้มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงรุนแรงแต่กำไรเนี่ยมันดูสวิงมากบางบริษัทก็โอดูขาดทุนด้วยซ้ำนะครับบางบริษัทขาดทุนต่อกันหลายปีแล้วมันไม่ใช่จำกัดเฉพาะแบบรายเล็กๆนะตอนแรกผมก็แบบไม่แน่ใจก็นึกว่าเออมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแบบรายเล็กสเกลมันยังไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยมีกำไรหรือเปล่านะแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือว่าโอ้แม้แต่กระทั่งแบบรายใหญ่ๆเลยอ่ะแบบ top ๆเลยใหญ่ที่สุดใน ยู เอส เลยก็ยังแบบขาดทุนต่อเนื่องหลายปี อ่าอันนี้ผมเอา list ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น สิบ อันดับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดใน ยู เอส ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Senior Living ซึ่งก็คือบ้านพักคนชรานะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยบริษัทที่ชื่อ Brookdale เนี่ยถ้าดูผลประกอบการย้อนหลังนะคือขาดทุนทุกปีอ่ะมันขึ้นอยู่ว่าขาดทุนเยอะหรือขาดทุนน้อยเท่านั้นเองนะครับจริงๆปีที่กำไรเนี่ยดันเป็นปีโควิดด้วยซ้ำไปนะปีที่เป็นแบบปีปกติก่อนหน้านั้นคือขาดทุนตลอด อันถัดมาที่มีหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นก็จะเป็นอันดับ สี่ ก็คือ Five Star Senior Living Five Star Senior Living เนี่ยดูผลประกอบการย้อนหลังก็อนาถพอๆกัน คือคุณเห็นเลยว่าปีส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจเนี่ยก็คือขาดทุนนะครับแล้วถัดมาที่มีหุ้นอีกก็จะเป็นอันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบเนี่ยปัจจุบันมันเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็น Sonida นะครับบริษัท Sonida เนี่ยมีหุ้นเช่นเดียวกัน ไปดูก็เหมือนเหมือนกันก็คือขาดทุนดูอนาถไหมครับ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้เฉพาะใน ยู เอส นะ จริงๆในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเพียงแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเออแบบชื่อไอ้บริษัทที่ทำเนี่ยมันชื่อว่าอะไร แต่เคยดูเนี่ยหน้าตาก็อารมณ์คล้ายๆอย่างเงี้ยนะผลประกอบการก็แย่พอๆกัน บางบริษัทก็โอเคอาจจะมีกำไรนะ แต่มันก็จะแบบสวิงไปสวิงมาแล้วดูแบบต่ำมาก ส่วนสาเหตุว่าทำไมมันถึงผลประกอบการไม่ดีกันทั้งกลุ่มเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ได้แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่หนึ่งเลยก็คือเดาว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขัน คือเท่าที่ดูคือมันมีคนที่กระโดดเข้าไปในธุรกิจนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าทุกคนก็คงเห็นโอกาสแบบเดียวกันแหละว่าเออมันเป็นธุรกิจที่น่าจะดีแน่เลยก็เลยแห่เข้าไปทำพอแห่เข้าไปกันเยอะๆเนี่ยมันก็เลยมีการแข่งขันนะครับ มันก็เลยทำให้ occupancy อาจจะแบบ ต่ำนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยแย่งลูกค้ากันนะราคาอาจจะเซ็ตราคาสูงมากไม่ได้ เพราะทุกคนก็แย่งลูกค้ากัน แล้ว service ในแต่ละที่มันอาจจะคล้ายๆกันนะอันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่หนึ่งส่วนประเด็นที่สองที่เข้าใจก็คือเรื่องของว่าต้นทุนในการทำธุรกิจที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันค่อนข้างสูง นะครับคือการดูแลผู้สูงอายุว่าง่ายๆคือมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วณเวลานี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ labor intensive มากก็คือต้องมีพยาบาลหรือต้องจ้างคนมาต้องต้องมีคนมาคอยดูแล อยู่เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนึกออกไหมครับและดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่ธุรกิจที่ต้นทุนต่ำไม่สามารถเอาเทคโนโลยีอะไรมาทดแทนได้ ไม่สามารถใช้หุ่นยนต์ได้เพราะเรายังไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นคนดูแลคนมันก็เลยเป็นธุรกิจที่แบบ labor intensive ต้องจ้างคนต้องต้องมี facility นะครับและการลงทุนรวมๆแล้ว cost มันก็เลยสูง และดังนั้นโดยรวมมันก็เลยทำให้กลุ่มบริษัทที่เป็น operator ของพวก senior living facility พวกบ้านพักคนชราพวกนี้เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ อนาคตในประเทศไทยถ้าเกิดว่ามีบริษัทที่เป็นกลุ่มนี้โผล่ขึ้นมาเข้ามาในตลาดหุ้นเป็นผมผมก็จะไม่ซื้อ เพราะผมก็มองว่าในอนาคตมันก็จะแข่งขันกันดูเดือดแน่นอนนะครับในกลุ่มโรงพยาบาลณปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยก็มีหลายกลุ่มถูกไหมแล้วทุกกลุ่มอะผมเชื่อเลยเดี๋ยวก็ทำบ้านพักคนชราของตัวเอง แล้วมันก็จะเป็นอารมณ์แบบคนแข่งกันเยอะๆเหมือนเดิมนะครับผมก็จะหลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มนี้อ่ะอันถัดมานะครับเป็นกลุ่มบริษัทที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แล้วปล่อยเช่าให้กับออเปอเรเตอร์ไปทำบ้านพักคนชราอีกที พวกกลุ่มนี้เนี่ย ได้เปรียบกว่ากันเยอะเลย พวกนี้เนี่ยรายได้นิ่งกว่ากันเยอะ แล้วก็กำไรสม่ำเสมอกว่ากันเยอะ เพราะว่ามันไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงของ operation ไง ไม่ต้องกังวลว่าเออแบบทำบ้านพักคนชราไปแล้วจะกำไรหรือไม่กำไร เพราะเขารู้อยู่แล้วถูกไหมครับว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเขาก็ sign contract lease ระยะยาวเลย เช่าระยะยาวเนี่ยว่าเออโอเคเนี่ยผู้เช่าต้องจ่ายค่าเช่าเท่านั้นเท่านี้ fix เท่านี้ตึ๊ดถ้าเกิดว่ามีการต้องซ่อมแซมอ่ะผู้เช่าจ่ายเองอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับมันก็ค่อนข้างชัวร์ว่ารายได้มันจะค่อนข้างสม่ำเสมอ นะแล้วก็กำไรค่อนข้างดี แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าผู้เช่าจะต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเกิดเจ๊งไปอ่ะไม่เป็นไรก็หาผู้เช่าโอเปอเรเตอร์อื่นมาทำแทน บริษัทกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจดทะเบียนอยู่ในรูปของ REIT นะครับในอเมริกาเนี่ยก็มีหลายเจ้าอยู่ เจ้าใหญ่สุดก็จะมีอย่างชื่อ Welltower Ventas Omega Healthcare Investor นะครับในญี่ปุ่นเนี่ยผมก็เจอนะมันจะมีชื่อแบบ Healthcare and Medical Investment Corporation อะไรเงี้ยมันจะมีอยู่นะครับพวกนี้เนี่ยคือจดเป็น REIT หมด ธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเทียบกันกับเป็น operator นะผมชอบกว่ากันเยอะเลยนะครับเพราะว่าธุรกิจประเภทนี้ถ้าจะเจ๊งแบบเละเทะเนี่ยมันก็คือมันต้องพังแบบทั้ง industry ทั้งอุตสาหกรรมนี้เลยก็คือผู้เช่าทุกคนเจ๊งอย่างเงี้ยโอเคอย่างนั้นมันก็จะมีผลกระทบถูกไหมครับกับ landlord นี่ก็จะเละไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เคสแบบรุนแรงขนาดนั้น คือมันเป็นแค่แบบโอเปอเรเตอร์บางเจ้าที่เจ๊ง บางเจ้ายังทำได้ดีอยู่อย่างเงี้ย landlord ก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ กลุ่มธุรกิจต่อมาที่ผมเจอว่าทำแล้วค่อนข้าง work ก็คือกลุ่มที่ทำเรื่องของ Home Health Home Health ก็คือแบบดูแลสุขภาพโดยการส่งพนักงานไปดูแลผู้ป่วยที่บ้าน แต่อาจจะไม่ใช่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็อาจจะแวะเข้ามาดูแลอ่าแล้วก็กลับไปนะครับกาชั่วโมงก็อาจจะ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเขาจะเรียกว่า Home Health ธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆในญี่ปุ่นเนี่ยผมเหมือนหาไม่เจอ คือไม่รู้ว่ามีไหมนะครับพูดตามตรงคือไม่รู้ว่ามีหุ้นหรือเปล่า คือมีมีมีบริษัทมีแน่ แต่มีหุ้นไหมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าใน ยู เอส เนี่ยผมจำได้เลยมันก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆ ก็จะมี Encompass Health แอล เอช ซี Group พวกนี้เป็นต้นครับ แต่ทำไมมันถึงทำได้ดีคำถามคือทำไมมันถึงทำได้ดีกว่า บริษัทที่เป็น operator ของพวกบ้านพักคนชราอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับไม่ชัวร์จริงๆนะครับคงต้องไปศึกษาในรายละเอียด คือที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสซื้อหุ้นกลุ่มนี้ ก็เลยยังไม่ได้แบบติดตามลึกซึ้งเท่าไหร่ ถัดมาเป็นกลุ่มธุรกิจที่ผมก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือพวกธุรกิจ เครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ พวกอะไรข้อเทียม ฟอกไตอะไรนะ วัดความดัน วัดน้ำตาลอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ใช้เมื่อเราอายุเยอะขึ้น ความต้องการมันก็จะสูงขึ้น เวลามีโรคเรื้อรังนะ พวกนี้เนี่ยผมคิดว่าอนาคตมันคงจะเติบโตแหละ ถ้ามันเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับ อย่างบริษัทยกตัวอย่างอย่างเช่น บริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับไตในญี่ปุ่นก็จะมี Nipro ถ้าเป็นระดับโลกก็ Fresenius Medical Care นะ แล้วถ้าเป็นเป็นพวกอะไรอะข้อเทียมก็จะมี Stryker มี Zimmer Biomet นะไอ้พวกวัดความดันก็นึกถึง Omron ถูกไหมวัดน้ำตาลก็อาจจะมี Dexcom ส่วนธุรกิจกลุ่มสุดท้ายที่ผมนึกออกนะครับ ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนก็นึกออกเหมือนกัน ก็คือหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งพูดจริงๆเลยคือหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลในเมืองไทยเนี่ย มี หลายกลุ่มมีหลายหุ้น และส่วนใหญ่ทำได้ดีด้วย คือผลประกอบการดีและดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกันกับหุ้นในอเมริกาหรือว่าในต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เคยพยายามหาเหมือนกันนะว่ามันมีหุ้นโรงพยาบาลไหม ก็พบว่าในต่างประเทศมันก็มีแหละ แต่ไม่มีประเทศไหนที่รู้สึกว่ากลุ่มโรงพยาบาลเยอะเท่าเรานะครับ แล้วจริงๆ profitability อย่างหุ้นในอเมริกา มันก็จะมีกลุ่มใหญ่ที่เป็น เอช ซี เอ เนาะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ profitable สู้พวก บี ดี เอ็ม เอส ในประเทศไทยเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ และดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าสนใจหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลก็ดูในไทยนี่แหละถูกแล้ว ทั้งหมดที่ผมนึกออกเกี่ยวกับเทรนด์ผู้สูงอายุก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดใครมีไอเดียอื่นว่ามี industry อื่นที่ได้รับประโยชน์จากเทรนด์ของ Aging Society อีกก็วานทิ้งไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เผื่อมันเป็น industry ที่น่าสนใจผมจะได้ไปดูด้วย วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ